แย่แล้ว โอ้ ชิก้า แย่แล้วคุณผู้ชมชิก้าบุกมาแล้ว <laughs> อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า โอเค เฮ้ย โอ้ no สวัสดีท่านผู้ชมที่เป็น เอฟ ซี ของ Five Nights at Freddy's ทุกท่านกันด้วยนะครับ ซึ่ง อ่า ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ใน Five Nights at Freddy's ใช่แล้ว แต่อยู่ในแมป Five Nights at Your Friends นะคุณผู้ชม อ่า แล้วก็มีไอ้ลิงโง่ๆตัวนี้นะ ซึ่งมันก็ไม่เกี่ยวอะไรเลยนะคุณผู้ชม ซึ่ง อ่า เขาเรียกว่าอะไร คอนเซ็ปต์ คอนเซ็ปต์เกมนี้มันค่อนข้างที่จะเหมือนกับ Five Nights Freddy ปกติเลยนะ แต่ว่าคือมันจะเปลี่ยนจากพวกเฟรดดี้ พวกบอนนี่ ฟ็อกซี่ อะไรพวกนี้นะ เปลี่ยนมาเป็นเพื่อนของคุณเองนั่นเองนะคุณผู้ชม เรียกได้ว่า ห้าคืนกับเพื่อนของคุณ กับเพื่อนของคุณ กับเพื่อนของคุณ อ่า เออ มัน มัน มันดูแปลกๆ เรียกได้ว่า Five Nights เรียกว่า Five Nights at Your Friends ภาษาอังกฤษดีกว่านะคุณผู้ชม จะดูดีกว่าใช่แล้ว ก็เดี๋ยวเรามาอ่าน description ของเกมนี้ดีกว่านั่นคือ นี่นะคุณผู้ชม คุณสามารถเอา เอ้ย แล้วมัน <laughs> แล้วมันฟ้าทั้งจอเลย คุณสามารถเอาชีวิตรอดจากเพื่อนของคุณ your friend <laughs> your friend ได้ไหมนะคุณผู้ชม เรียกได้ว่าเกมนี้ค่อนข้าง อ่า <laughs> มันคล้ายๆ Five Nights at Freddy's จริงๆนะ ดูจากหน้าปกนะคุณผู้ชมดูดิ เหมือนมากเลยนะ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆเลยนะคุณผู้ชม น่ากลัวมากๆ นี่นะคุณผู้ชมพอเข้ามาในแมปหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะ แต่ก่อนอื่นเลยนะที่ต้องทำก็คือ นี่นะ วิธีการเล่นเกมผีที่ถูกต้องคือคุณผู้ชมจะต้องเปิดเสียงเอาไว้เยอะแบบนี้นะ เออ เพิ่มมาอีกหนึ่งขีดดีกว่า หรือว่ามัน เออ เท่านี้ก็น่าจะเยอะพอนะคุณผู้ชม ไม่งั้นหูผมอาจจะแตกได้นะ ไม่รู้ jump scare เกมนี้มันจะแบบว่าเสียงดังขนาดไหนกันเชียวนะ นี่นะคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็น Five Nights at Freddy's วันนะ แต่ว่าอันนี้ coming soon นะ ยังไม่มา <laughs> เอาภาพมาแปะไว้เฉยๆนะ ไม่รู้แปะไว้ทำไมนะ coming soon นี่นะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามากดตรงนี้ดีกว่า ปึ๊บ อะไรดิ มีให้ใส่ อ๋อ นี่นะคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็น อ่า เฟรดดี้ ซึ่งก็จะเป็น อ่า ลิงโง่ๆนี่นะ ซึ่งพวกนี้ไม่ใช่เพื่อนผมนะคุณผู้ชม น่าจะเป็นที่ตัวเกมตั้งมาให้อยู่แล้วนะ ผมก็จะใส่ใครไปแทนดีนี่ <laughs> มีแบบว่าน่ากลัว เอ้ย เดี๋ยวนะ นี่มันตัวฉันเอง <laughs> มันใส่ตัวเองเข้าไปได้ด้วยเหรอ ไม่เป็นไรนะคุณผู้ชม เราต้องทำตามชื่อเกมนั้นก็คือ Five Nights at Your Friend นะ ต้องเป็นเพื่อนเท่านั้น <laughs> แล้วใส่ได้แค่สี่คนเองเหรอ อ่า เฮ้ย เอามดเอ็กคุงเข้าไปดีกว่านะคุณผู้ชม เป็นเฟรดดี้นั่นเองนะ <laughs> มันเป็นเฟรดดี้เลย แล้วก็ อ่า นี่นะคุณผู้ชม อ่า ทำไมเขามีหลายดีจังวะ บลูมันนี่ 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 แล้วก็บลูมันนี่ยี โคตรเยอะเลย นี่นะคุณผู้ชม เอา เอา เอานี้ดีกว่านะ ร่างที่มีแว่นตาสุด epic นะคุณผู้ชม ใส่ไปเป็นบรอนนี่นะ ก็คือกระต่ายนะคุณผู้ชม กระต่ายตัวม่วง หรือว่าสีน้ำเงินวะ ชิก้า เอาเป็น เออ นี่นะคุณผู้ชมหน้าตาสุด scary มากๆเลยนะ ไปเป็นชิก้าเลย แล้วก็เอ้ยนี่มันหัวคอมนี่หว่า ไม่ไม่เอาดีกว่า อันนี้เป็นฟ็อกซี่นะคุณผู้ชมผมเอา นี่เลยต้องคนนี้เลย อันตรายมากๆนะคุณผู้ชม it X K it T H กลายเป็นฟ็อกซี่ไปแล้วนะคุณผู้ชม แต่ว่าปกติ Five Nights at Freddy's เนี่ยในคืนแรกฟ็อกซี่จะฟ็อกซี่น่าจะหลับนะคุณผู้ชม ก็คือฟ็อกซี่จะไม่ทำงานนะ ปกติแล้วในคืนแรกนะคุณผู้ชม มาเรากดอันนี้เลยดีกว่า ชึบ ภายในเกมเป็นไงวะ แล้วแล้วมีคน แล้วมีรายชื่อเกมอย่างนี้ด้วยนะ Wait what <laughs> Friday Night Five Nights at โมเตคุง <laughs> ปกติก็ต้องเป็น Five Nights at Freddy นะคุณผู้ชมก็ที่ผมทำก็ที่เปลี่ยนจาก เฟรดดี้ นะเป็นนี่นะคุณผู้ชม หน้ากากสุด epic นะ นี่นะก็จะเป็น Night One อะไรคือสี่คูณยี่สิบ มาแล้วกดเริ่มกันเลยดีกว่า เสียงเกมดังอยู่นะเนี่ย ดังไปปะวะ น่าจะไม่นะ ผมว่าน่าจะไม่ ประมาณนี้แล้วกัน คือแบบ คือเกมนี้มันเหมือนมากนะ <laughs> ดูดิคุณผู้ชม บรรยากาศเหมือนจัด แล้วมี แล้วมีป้ายอะไรวะเนี่ย โปสเตอร์ แต่มันไม่เหมือนอยู่อย่างหนึ่งนะคุณผู้ชม ก็คือปกติจะต้องมีคนโทรมานะ <laughs> Hello Hello อะไรสักอย่างหนึ่งนะ จำไม่ได้แล้ว เป็นยามโทรมานะคุณผู้ชม นี่ก็จะเป็น เฮ้ย อะไรวะ เพิ่งเริ่มมา บอนนี่หาย บอนนี่หายตัว หายไปไหนวะ บอนนี่หาย เฮ้ย บอนนี่หายไปไหน เพิ่งเริ่มมาเอง เฮ้ย มันทำไมมันไวยังวะ โอ้ no เฮ้ย ทำไมไวยังอะ นี่เพิ่งเริ่มเองนะ บอนนี่หายแล้วอะ โอ้โอ้ไปอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะ อ่า คุณผู้ชมก็อย่าไปสนใจรูปลุงคนนี้นะ คุณผู้ชมที่ติดเอาไว้ตรงเสื้อนะ คุณผู้ชมไม่ต้องสนใจนะ คุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวเรามาดูคนอื่นต่อเลยดีกว่านะ นี่นะคุณผู้ชม คนอื่นก็ยังปกตินะ อันนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของ Foxy นะ ซึ่งแบตหมดนะคุณผู้ชม Foxy แบตหมดนะตอนนี้ เวลาเราดูกล้องมันต้องใช้แบตด้วยนะคุณผู้ชม ดังนั้นต้องประหยัดนิดนึงนะ ดูเหมือนตอนตีหนึ่งจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะ แค่บอนนี่ขยับนิดหน่อยนะคุณผู้ชม เฮ้ย บอนนี่หาย โอ้ no แย่แล้ว ไปไหนแล้ว เฮ้ย คุณผู้ชมบอนนี่อยู่ตรงนี้นะ เรียกได้ว่าแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลยนะคุณผู้ชม <laughs> ได้ทำการวาร์ปมาแล้ว เดี๋ยวไปดูคนอื่นต่อดีกว่านะว่า อ๋อ คนอื่นยังปกติดีนะ เฟรดดี้ ชิก้ายังอยู่ปกตินะคุณผู้ชม อันนี้ก็เราก็สามารถกดเปิดไฟได้นะ ซึ่งก็จะใช้แบตเตอรี่นะคุณผู้ชม ตอนนี้ผมมี power เหลืออยู่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ เรียกได้ว่าต้องประหยัดนิดนึงนะ เพราะว่าเราต้องอยู่ให้ได้ถึง หกโมงนั่นเองนะ สำหรับใครที่ไม่รู้นะ เอ้า อะไรวะ <laughs> โคตรกระจอกเลยคืนแรก <laughs> คืนแรกโคตรกากเลย หุ่นนี่แบบไม่ทำอะไรนะคุณผู้ชม เรียกได้ว่า friendly สุดๆเลยนะ สมกับคำว่า friend จริงๆนะ ไม่ทำอะไรนะคุณผู้ชม โอ้โห คืนแรกนี่ก็ easy เกิน ไปคืนสองดีกว่า แล้ว แล้วต้องมาใส่ใหม่เนี่ยนะ โอเค ใส่ใหม่ผมเอาแบบว่าสุด scary บ้างดีกว่านะคุณผู้ชม นี่เลยให้อิดเป็นบอนนี่นะคุณผู้ชม เรียกได้ว่าเป็นตัวที่เดินบ่อยเหลือเกินนะ <laughs> ดังนั้นให้เขาเป็นไปเลยนะ แล้วก็เอ่ออะไรวะนี่ นูบ นูบ เอานูบมาใส่ด้วยดีกว่า ใส่เป็นอะไรดีวะเนี่ย นูบต้องเป็นชิก้า เพราะชิก้าตัวเหลือง ใช่แล้ว แล้วก็ฟร็อกซี่ เอ้ยไม่ใช่ อะไรวะ เฟรดดี้ นี่แล้วกัน นี่เลย แล้วก็ <laughs> แล้วก็มดเอ็กก็ไปเป็น นี่เลยนะ ไปเป็นฟร็อกซี่ พุ่งมาแบบรวดเร็วมาก ไม่รู้คืนสองมีฟร็อกซี่หรือเปล่า <laughs> Five Nights at Red Game <laughs> เริ่มกันเลยดีกว่านะ เป็น night สอง เฮ้ย <laughs> พอ พอแบบว่า แล้ว แล้ว skin นี้นะคุณผู้ชม skin อิดนะ เรียกได้ว่ามีพวกเยอะจริงๆนะ เรียกได้ว่ามีพวกตัว skeleton อยู่ตามหลังด้วยนะ เรียกได้ว่าพวกเยอะมากๆ แต่คืนนี้น่าจะมีอะไรมากกว่าคืนที่แล้วนะ เพราะมันเป็นคืนที่สองแล้วนะ เราไปเช็คฟ็อก เอ้ย โน <laughs> บอนนี่ได้ทำการขยับตัวไปไหนแล้วอ่ะ อ้าว เฮ้ย หายไปไหนวะ อย่าบอกนะว่า โอเค ไม่ใช่ ถ้ามาตรงนี้มันก็ไวเกิน อยู่ไหนวะ <laughs> สอง สองคนเลยเหรอ แย่แล้วคุณผู้ชม <laughs> ออก ออกโรงสอง เฮ้ย โน กล้องดับ เฮ้ย ทำไมคืนสองมันน่ากลัวจังวะ <laughs> โอ้ แย่แล้ว แย่แล้ว โอ้ ชิก้า แย่แล้วคุณผู้ชม ชิก้าบุกมาแล้ว แล้วบอนนี่อยู่ไหนวะ บอนนี่ อย่าบอก อย่าอยู่ตรงนี้นะ ขอร้อง โอเค ไม่ ไม่ เฮ้ย ทำไมคืนสองมันไวจังวะ แย่แล้ว เฮ้ย อะไรวะ ทำไมวะ ทำไมเมื่อกี้มันมืดอะ ทำไมหน้าจอมันมืดอะ โอเค อันนี้ยังอยู่ปกติ ชิก้ายังอยู่ที่เดิม เฟรดดี้อะ ไม่ใช่เฟรดดี้ดิ ฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่ปกติ ต้องเช็คบ่อยๆแล้วเนี่ย ตอนนี้ผมระแวงชิก้ามาก ถ้ามายืนจ่อประตูนี่ หืม very spooky นะคุณผู้ชม น่ากลัวมาก โอเค สองคนนี้ยังปกติดีนะ เฮ้ย นี่เพิ่งตีหนึ่งแบตเหลือเจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย แย่แล้ว ต้องพยายามอย่าดูกล้องบ่อยเกินนะ มันจะกินแบต โอ้ โอ้ no โอเค แล้วมาหลบข้างหลังเหรอ นี่เหมือนว่าคืนนี้อาจจะไม่ ฟ็อกซี่อาจจะ เฮ้ย <laughs> อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า โอเค เฮ้ย โอ้ no <laughs> ทำอะไรตรงนี้ปิดประตูไปเลย ไม่เข้าง่ายๆหรอกนะ โอเค ชิก้าไม่อยู่ ชิก้าไปไหนอะเฮ้ย แบตลดเร็วมาก บอนนี่น่าจะยังไม่ไปไหนนะ เพราะบอนนี่น่าจะยังอยู่ตรงประตูนี้เหมือนเดิมนะ แต่ชิก้าล่ะสิ ชิก้าอยู่ไหน เฮ้ย อะไร อะไร โอ้ แย่แล้ว แย่แล้ว โอ้ เดี๋ยว แล้วชิก้าไปทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย ตรงห้องน้ำ แย่แล้ว โอ้ โอ้ เฮ้ย อะไรวะ ตกใจ ตกใจ เมื่อกี้สะดุ้งอะไรก็ไม่รู้นะคุณผู้ชม ตกใจโปสเตอร์ เฮ้ย ฟ็อกซี่มันจะมาแล้ว น่ากลัวมาก บอนนี่ยังอยู่ที่เดิมเลยนะ ไม่ไปไหนเลยนะ ทำไมอยู่นานจังวะ แบตจะหมดแล้ว เพิ่งทีสามเอง ฟ็อกซี่คือสำหรับใครที่ไม่รู้นะ คือมันจะวิ่งมาไวมากเลยนะคุณผู้ชม เราต้องระวังให้ดี แต่มันจะมีเสียงวิ่งค่อนข้างดังนะ แต่ไม่รู้ผมจะทันหรือเปล่า แต่ตอนนี้ผมปิดประตูอยู่ไง แล้วบอนนี่หยุด เฮ้ย ชิก้า ชิก้าไปไหน ชิก้าอยู่ที่เดิมปะ คืบคลาน มันมาแล้ว แย่แล้วว่ะ มันออกมารัวๆเลย แบตจะหมดแล้ว โอเค บอนนี่ บอนนี่ออกไปแล้ว บอนนี่อยู่ข้าง ข้างหลังประตู เนี่ย ที่ต้องระวังคือตัวนี้นะ แล้วชิก้าอยู่ข้างหลัง บอนนี่ก็อยู่ข้างหลัง อย่ามานะ คนนี้น่ากลัวสุดแล้วคุณผู้ชม ผมกลัวตัวนี้มากเลยนะ ถ้ามานี่ โอ้โห แบตจะหมดแล้ว อยู่ข้างหลังนะ ยัง ยังไม่ต้องปิดประตูนะคุณผู้ชม เฮ้ย กดดันมาก กดดันจริง <laughs> ฟ็อกซี่นี่ก็จ้องจังเลย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ผมดูกล้องเยอะเกินแบตจะหมดแล้ว เฮ้ย น่ากลัวจริง ทำไมมันน่ากลัวได้วะเนี่ย Escape Your Friend ไม่คิดว่ามันจะน่ากลัวขนาดนี้เนี่ย โอ้ no อ้าว ไม่ใช่ โอเค ไปอยู่ตรงห้องอะไรก็ไม่รู้ ที่ต้องกลัวตอนนี้มีอยู่สองตัวนะ มีตัวนี้นะ ฟ็อกซี่ แล้วก็ชิก้านะ ผมเอากล้องไว้ที่นี่ดีกว่า เฮ้ย น่ากลัวว่ะ บรรยากาศหลอนมาก ทำไมมันทำเหมือนจังวะ นี่ไม่ใช่ Roblox แล้วคุณผู้ชม โอ้ ทำไมมีเสียงวะ แต่ไม่เห็นตัว เฮ้ยผมปิดก่อนดีกว่า น่ากลัว เฮ้ย อะไร เฮ้ย ไม่อยากเล่นแล้ว โอ้ โอ้ no โอเค เฮ้ย ทำไมมีเสียงอะ แต่ แต่ผมไม่เห็นตัว เนี่ย เฮ้ย แล้วชิก้าไปไหน เนี่ยมันมีเสียงอะ เฮ้ย แย่แล้วว่ะ มันมีเสียงแต่มัน มันไม่เห็นตัวชิก้าเว้ย โอ้ เฮ้ย สุดยอด โอ้ เรียกได้ว่าคืนนี้ค่อนข้างโหดเลยนะเนี่ย เรียกได้ว่าก็ถือว่ายังรอดนะคุณผู้ชม ผมยังมีชีวิตอยู่นะ ยังไม่ตายนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะ แล้วก็ใครที่อยากเล่นแมปนี้นะ Escape <laughs> Escape Your Friend เอ้ย ไม่ใช่ดิ มันชื่อว่า Five Nights at Your Friend นะคุณผู้ชม ใครที่อยากจะเอาชีวิตรอด ห้าคืนกับเพื่อนของคุณนะ ก็มาเล่นเกมนี้ได้นะ ก็ถือว่าในวันนี้ผมก็ยังมีชีวิตอยู่นะ ยังไม่ตายนะคุณผู้ชม <laughs> เรียกได้ว่ามีดวงพอสมควรเลยนะ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย